สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาอยู่กับน้องไข่ดาวนะคะ วันนี้ก็มากันที่เว็บ Luckyniki นั่นเองค่ะคุณผู้ชม หากใครสงสัยอะไรนะคะ ก็สามารถสอบถามได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ น้องไข่ดาวตอบเองทุกคอมเมนต์เลยนะคุณผู้ชมนะ เดี๋ยววันนี้น้องไข่ดาวจะพาคุณผู้ชมไปเล่นเกมอะไรในค่ายไหนก็ไปลุยกันเลย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้น้องไข่ดาวมาในเกมอะไรอะนกอีแร้งนะคะ <laughs> ใช่ไหมเดี๋ยวน้องไข่ดาวพาไปดูตัวช่วยเนาะอยู่กรงไหนเอ่ยเดี๋ยวเปิดเสียงนิดนึง วายจะเป็นระเบิดนะคะทุกคน scatter จะเป็นเหมือน อันเนี้ยเรียกว่าอะไรอะทางขึ้นอะไรสักอย่างโบนัส สัญลักษณ์รายจ่ายค่ะทุกคน รายจ่ายทั้งหมด อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย ไม่บอกนะ จ่ายแบบนี้นะคะทุกคนโอเค วันนี้น้องไข่ดาวพกทุนมาที่ 4,000 เนอร์เราจะ bet ไปที่ 40 บาท เลยกะ หรือว่า 100 ดี40 แล้วกันค่ะไป อุ้ยนอนน่ารักอะทุกคนนี่ น้องดุกดิกอู้ อะไรอะ คือฝั่งไหนฝั่งไหน อันนี้เปล่า อุ้ยภาพสวยอะเกมเนี้ยชอบ น้องอันนี้ก็กินขาดแล้วไอตาลุกลิกลุกลิก โอ้เหมือนไหลมาจากด้านบนนะคะทุกคน นี่ เจ้านกแร้ง หรือว่าพญาอินทรีหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่นกแร้ง พญาอินทรีเปล่า พญาอินทรีทำไมขนไม่เต็มคอ <laughs> น่าสงสารตัวใส่นอนจะร้อนนะคะก็เลยผัดขน ไหลไปเรื่อยๆ มาทุกคนวัดกันไปที่100 บาทเลยแล้วกันนะ ได้คือได้ ไม่ได้ก็ต้องได้ล่ะ ขอถูกบ้างหน่อย เยี่ยม ไม่ถูกต่อแล้วลูก โอ้เสียดายเลขเก้า โอเค พังมาเยอะๆพังมาเยอะๆ เฮ้ย scatter ไว้ก็มา170 L ขอเข้าฟรีเกมเกมนี้หน่อยได้ไหมอะน้องไข่ดาวไม่เคยเล่นเลยนะคะเกมนี้ โอ้ scatter มา4อันเลยเหรอ โอ้โห ยากอยู่นะ อุ้ยอย่าว่า scatter มา4อันเถอะ มา4อันเถอะพะนะ <laughs> อย่าว่า scatter 4อัน คิดว่า3อันนะเนี่ย ประมาณ12รอบ มีสักรอบแหละแต่เกมนี้เขาไม่มี big วง big win mega win อะไรเลยเนาะ <laughs> เดี๋ยวว่า โอ้ฟรีเกมเสียดายอ่ะ เข้ามาแบบ3อันเนาะ สุดท้าย โอ้เรียบร้อยอ่ะทุกคนเกมนี้ เกมน่ารักแอบอันตรายนะ โอ้โห โอเคค่ะทุกคนวันนี้ก็ไว้เป็นประมาณนี้นะคะ เจ๊งกระบงอีกแล้วเนาะหากใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ